ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ และเจริญสุขเจริญพรสาธุชนผู้ติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติทุกท่าน รายการนี้เป็น รายการธรรมะของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ได้นำเสนอธรรมะ อันเป็นประโยชน์แก่การดำเนินชีวิตสู่ท่านสาธุชนเป็นประจำทางสถานีแห่งนี้ โดยได้รับความร่วมมือจาก เจ้าหน้าที่ของทางสถานีทุกท่าน โดยเฉพาะ ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุแห่งนี้ ที่ได้ อนุเคราะห์แก่ทางวัด ให้ได้นำธรรมะ สู่ท่านสาธุชนเป็นประจำทุก อาทิตย์ สำหรับวันนี้ ธรรมะที่จะนำเสนอสู่ท่าน สาธุชน ให้ได้ศึกษาสัมมาปฏิบัติ เป็นข้อปฏิบัติ ที่จะให้เข้าถึงที่พึ่งอันประเสริฐ ซึ่งเราท่านทั้งหลายปรารถนา จะหาที่พึ่ง อันเที่ยงแท้ถาวร ว่ามีอยู่ตรงไหน อะไร ที่สามารถเป็นที่พึ่งของเราได้ วันนี้ขอเชิญสาธุชนมาสดับ ธรรมะ ที่จะเป็นประโยชน์เป็นสาระแก่นสารและเป็นที่พึ่ง ของเรา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโล ซึ่งท่านได้บรรยายให้แก่คณะครู อาจารย์ นักเรียนจาก โรงเรียนบางแพวิทยาที่เข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามได้รับฟัง ธรรมบรรยายเรื่องนี้ ให้ชื่อเรื่องว่า อะไรเป็นแก่นสารสาระ และเป็นที่พึ่ง จึงขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน มาตั้งใจ สดับรับฟัง สารธรรมจากธรรมบรรยายเรื่องนี้ โดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้
อาจารย์ทั้งหลาย และเจริญพรนักเรียน ทุกคนที่มา วันนี้ก็ อาตมาภาพมีความยินดี ต้อนรับท่านทั้งหลาย มาณที่นี้ นับเป็น นิมิตอันดี ที่ ครูบาอาจารย์ได้ พา นักเรียน มาเข้าสู่ ธรรมปฏิบัติ ที่ว่า เป็นนิมิตอันดีนั้น ก็เพราะว่า ผู้ที่ เกิดอยู่เป็นอยู่ในประเทศไทยเรานั้นน่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพุทธศาสนิกชน ได้ชื่อว่านับถือพระพุทธศาสนา แต่ว่า ความเจริญของบ้านเมือง ซึ่งเจริญก้าวหน้าไปมากในทางวัตถุทั้งหลายเนี่ย พร้อมทั้ง อนารยธรรมบ้างอารยธรรมบ้าง จากต่างประเทศ ได้หลั่งไหล ปนเป็นเข้ามาสู่ในประเทศไทย ก็ทำให้ ความรู้สึกนึกคิด ในความเป็นพุทธศาสนิกชน นั้น เป็นไปอย่างผิวเผินมากขึ้นทุกที สำหรับบางท่าน ทำให้ไม่รู้แก่นแท้ ของพระพุทธศาสนา ซึ่ง พระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นลึกซึ้ง มีคุณค่าสูงสุดในชีวิตของเรา แต่ว่าน้อยนักที่จะรู้จัก เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลาย ได้รับคำแนะนำชักจูงจากครูบาอาจารย์ มาสู่สำนักปฏิบัติธรรมอย่างนี้ และได้ตั้งใจมาศึกษาปฏิบัติธรรมคือการรักษาศีลและเจริญภาวนาอย่างนี้ เป็นสุภนิมิตคือนิมิตหรือเครื่องหมายที่ดี สำหรับ พุทธศาสนิกชนในรุ่นเยาว์วัย ที่ เป็นจำนวนมาก ได้ หลงระเริง ลืมตัว ไปด้วย อารมณ์ ที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง จนลืม ถึงแก่นแท้ ของการดำเนินชีวิตว่าจะมีอะไรเป็นแก่นสารสาระ เอาเป็นที่พึ่งแก่ชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง แต่พวกท่านทั้งหลายนั้น ได้เข้ามาแล้ว การได้เข้ามา พบพระพุทธศาสนา และได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในพระศาสนานั้นไม่ใช่ของง่าย พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ว่า ความ ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ยากมาก เพราะว่า สัตว์โลกทั้งหลายนั้น มี จิตที่เป็นปกติใฝ่ไปในทางต่ำ หรือไปในอารมณ์ฝ่ายต่ำ แล้ว ก็คิดผิดรู้ผิดเห็นผิดทำผิดพูดผิด แนะนำกันผิดผิด ทำให้ประพฤติปฏิบัติผิดผิด ด้วยความคิดผิดผิด มาก ในแต่ละวัน ของชีวิต ผลของกรรมนั้น ถ้าเป็นกรรมดี ก็นำไปสู่สุคติ คือภพภูมิที่ดีอย่างเช่นภพมนุษย์ หรือโลกสวรรค์เป็นต้น แต่ถ้า และมีเป็นจำนวนมาก ที่ คิดผิดรู้ผิดเห็นผิดประพฤติผิดผิดเช่นนั้น ผลของกรรมนั้นก็นำไปสู่ทุคติคือที่ที่ไม่เจริญ ที่ที่ไม่ดีที่เป็นความทุกข์เดือดร้อน อย่างเช่นภพภูมิ ของเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องมีคุณความดีพอสมควร ที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เรามาดูชีวิตปัจจุบันนี้ ไม่ง่ายเลย ที่เราจะเห็นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ประพฤติอยู่ในคุณความดีอย่างน้อยอยู่ในศีลห้า เพราะฉะนั้น ไอ้ความที่จะได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์จึงยาก เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วนั้นจะได้พบพระพุทธศาสนาก็ยิ่งยากไปอีก เพราะความอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้ายากเหลือเกิน กว่าจะมีแต่ละครั้ง เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าที่จะอุบัติขึ้นแต่ละองค์นั้น ต้องเป็นผู้ที่เสียสละบำเพ็ญคุณความดีเรียกว่าบำเพ็ญบารมีมามาก อย่างพระพุทธเจ้าของเราองค์นี้ คือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ บำเพ็ญบารมีเป็นคุณความดีอยู่คิดอยู่แต่ในใจ ในขณะบำเพ็ญบารมีคิดอยู่แต่ในใจ ว่าเรานี่ปรารถนาพระพุทธเจ้าคือความเป็นพระพุทธเจ้า ถึงสี่อสงไขยแสนกัป จนบารมีค่อยๆสั่งสมแก่กล้าพอสมควรแล้วเปล่งวาจาออกมาแสดงวาจาออกมาเฉยๆว่าเราปรารถนาพุทธภูมิ นั้น ถึงสี่อสงไขยแสนกัป ทำความดีมาตลอด แล้ว จึงมาตั้งใจบำเพ็ญบารมี เรียกว่าพุทธการกธรรม บำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย อีกสี่อสงไขยแสนกัป ในช่วงสี่อสงไขยแสนกัปหลังนี้ ได้ผ่านพระพุทธเจ้า ที่ พยากรณ์ พระมหาโพธิสัตว์ของเรา ว่าจะได้เป็นพุทธเจ้าถึง24องค์ เธอลงจงลองนึกดูว่านี่พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งกว่าจะอุบัติขึ้นมาได้ ถ้าจะว่าเพียงแต่จะสละเลือดเนื้อดวงตาและศีรษะ ให้เป็นทาน ถ้าเทียบกับเลือด ก็อาจจะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ นั่นถึงเพียงนั้นกว่าจะได้พุทธเจ้าองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นครั้งหนึ่งหนึ่งด้วยพระสัทธรรมแนะนำชาวโลก ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษด้วยเหตุและผล ตามที่เป็นจริง นั่น มันยาก ที่ใด ที่มีพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า แพร่หลายอยู่ รวมทั้ง พระพุทธเจ้าก็ดีพระภิกษุสงฆ์ก็ดี มีอยู่ณที่ใดที่นั้นจึงชื่อว่าปฏิรูปประเทศ เป็นประเทศที่สมควรอยู่อาศัย เพราะว่าเมื่อได้อยู่อาศัยหรือได้มาเกิดณที่นั้นแล้วเป็นสิริมงคล เป็นสิริมงคลคือยังไง คือว่า มีโอกาสที่จะศึกษาให้เข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษ ทางเจริญทางเสื่อมในชีวิต แล้วก็มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ดำเนินชีวิตไปสู่ความสุขความเจริญ ไม่เป็นไปในทางเสื่อม มีโอกาสอย่างนั้น จึงเรียกว่าปฏิรูปประเทศ แต่ว่าทั้งที่โอกาสมีผู้ใดไม่เข้าศึกษาปฏิบัติธรรม ก็เหมือนกับ คนตาบอด ประเทศไทยในปัจจุบันนี้ชื่อว่าปฏิรูปประเทศ มีพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าแพร่หลายอยู่มีพระภิกษุสงฆ์ผู้ศึกษาพระธรรมวินัยประพฤติปฏิบัติธรรมและนำพระธรรมมาสั่งสอน บรรดา สาธุชนทั้งหลายมีอยู่ จึงชื่อว่าปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปประเทศแล้วนั้นตัวเองจะถือว่าอยู่ในปฏิรูปประเทศด้วยหรือไม่ ขึ้นอยู่ที่ว่าเธอทั้งหลายได้เข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมหรือเปล่า การที่คนเราจะได้เข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมก็ต้องประกอบบุญบารมีเป็นเหตุเป็นปัจจัยชักนำเข้ามา ด้วยกัลยาณมิตร คือผู้ที่ มีจิตใจเอื้ออารี มีความรู้ความเข้าใจในพระศาสนาชักนำเรามา เริ่มตั้งแต่บิดามารดาในครอบครัวของเราทีเดียว นั่นเป็นปฐม ถ้าว่าบิดามารดาของเราครอบครัวของเราเป็นมิจฉาทิฏฐิ เราก็ไม่มีโอกาส ถูกกีดถูกกัน หรือไม่ก็ถูกนำไปเป็น ผู้นับถือศาสนาอื่น หรือว่าทำความชั่วจนไม่มีศาสนา แต่พ่อแม่ของเราครอบครัวของเรา เป็นสัมมาทิฏฐิ ชี้แจงแนะนำให้เราได้มารู้จักพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้มาเข้า นี่เป็นบุญด้วยนะ อยู่ในโรงเรียนที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วย นี่เรื่องสำคัญนะมันเป็นทอดๆมันเป็นบุญนะไม่บุญก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นครอบครัวของเธอทั้งหลายจึงเป็นครอบครัวปฏิรูปประเทศเธอได้เกิดในปฏิรูปประเทศ เฉพาะเจาะจงเข้ามาแล้ว แล้วก็ได้มาอยู่ในโรงเรียนที่เป็นปฏิรูปประเทศ มีกัลยาณมิตรมีครูบาอาจารย์ที่จะชักนำเรา เข้ามาสู่พระพุทธศาสนา โดยการศึกษาและอบรมประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างนี้ นี่ก็เป็นปฏิรูปประเทศในโรงเรียนของเธอ และบัดนี้เธอเข้ามาในปฏิรูปประเทศจริงๆอย่างนี้ เธอลองนึกดูมีกี่คนในมนุษย์โลกนี้ที่มีโอกาสอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่บุญบารมีของเธอที่ได้เคยสร้างสมอบรมมาแล้วจะไม่มีโอกาส มันจะถูกดึงถูกชักถูกเบี่ยงถูกเบนไปแนวอื่นหมด เพราะฉะนั้นผู้มา ถ้ามาด้วยความตั้งใจจะมารับสัจธรรมจริงๆผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบารมี เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ เพราะฉะนั้นนี่แหละ เมื่อเธอมาศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วเป็นยังไงเป็น ประโยชน์แก่ตัวเองด้วย แล้วเมื่อเธอได้นำธรรมะไป ประพฤติปฏิบัติไปเผยแพร่ไปแนะไปนำผู้อื่นให้ประพฤติปฏิบัติตามด้วย และเธอได้ประพฤติปฏิบัติเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นด้วย ก็เป็นมหานิสงส์คืออานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่หรือคุณประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่แก่ตัวเองด้วย แล้วแก่ผู้อื่นด้วย ได้ชื่อว่าเป็นผู้ส่องสว่างให้กับโลกที่มันมืดอยู่ นี่มันดีอย่างนี้เมื่อเธอมาต้องเข้าใจทีเดียว มาแล้วดีอย่างนี้ เพราะโลกมันมืดเพราะอะไรมืดเพราะโมหะความหลง หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสิ่งสัมผัสทางกาย วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดพัก หลายคนที่หลงอยู่ในอารมณ์ภายนอกอย่างนั้น ก็ไปติดอยู่ในเรื่องที่ไร้แก่นสารสาระในชีวิตแม้จะดูเหมือนว่าให้ความสุขชั่วแล่น ชั่วขณะ ที่ได้ไปสัมผัสไปอยู่ร่วมไปกระทำก็เป็นเพียงชั่วขณะไม่ได้เป็นที่พึ่งยั่งยืนของตนเพราะอะไร เพราะบุคคลจะดีจะชั่วจะเจริญจะเสื่อมอยู่ที่สติปัญญา และความสามารถฟังให้ดีนะ ความสามารถนะความสามารถอะไรความสามารถในการดำเนินชีวิต อันมีพื้นฐานแต่ความรู้และประสบการณ์ ความรู้ที่เธอเรียนประสบการณ์ในการ ประกอบกิจการงานในอาชีพ นั่นเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะนำเธอไปสู่ความเจริญทางวัตถุ แต่อีกสิ่งหนึ่งคือคุณธรรม ศีลธรรมประจำใจมีหรือเปล่า ถ้าว่าเป็นคนขาดศีลขาดธรรมประจำใจต่อให้มีความรู้ความสามารถล้นฟ้าล้นดิน บุคคลนั้น ถ้าว่าขาดศีลขาดธรรม ย่อมคิดผิดรู้ผิดเห็นผิดประพฤติผิดนำผู้อื่นผิดผิดเอาความรู้ความสามารถที่มีนั้นไปใช้ในทางผิดผิด เป็นโทษแก่ตนเองและผู้อื่นอย่างเช่นที่มีการรบราฆ่าฟัน การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น มีลูกไม้มีกลเม็ดเด็ดพรายที่จะทำลายคนอื่นเพื่อให้ตน เจริญรุ่งเรือง ในทางวัตถุ แต่ผู้เดียว หรือแต่กลุ่มเดียวแต่คณะเดียว ทำให้เดือดร้อนกันไปทั่ว นี่เรียกว่ามีความรู้ความสามารถแต่ขาดคุณธรรม เพราะฉะนั้นความประพฤติปฏิบัติของคนอย่างนั้นก็ไม่ผิดอะไรกับโจร ไม่ว่าจะอยู่ในคราบผู้ดีแค่ไหนอยู่ในตำแหน่งแหล่งที่เท่าไหร่ ไม่ผิดอะไรกับโจร ที่ทำลายชีวิตทรัพย์สินเบียดเบียนผู้อื่น แต่ว่าถ้าว่ามีคนที่มีทั้งคุณความดี ด้วยศีลด้วยธรรมด้วย เป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้วย เขาผู้นั้นย่อมดำเนินชีวิตไปแต่ในทางเจริญรุ่งเรือง ทั้ง โภคยทรัพย์ ตลอดทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ บริวาร เรียกรวมเรียกว่ามนุษย์สมบัติและ เจริญรุ่งเรืองไปด้วย คุณธรรมด้วย ไม่เป็นไปในทางเสื่อม ไม่เป็นไปในทางความทุกข์เดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้น เธอจะเห็นว่าความสำคัญ ของคุณธรรมนั้นคู่กับความรู้ความสามารถ บุคคล จึงควรต้องมีคุณธรรม เมื่อเธอทั้งหลายเข้ามาสู่คุณธรรมนี้ตั้งแต่เยาว์วัยอย่างนี้ ด้วยบุญกุศลหรือบุญบารมีของเธอทั้งหลายที่ได้มีโอกาสมาเกิดในปฏิรูปประเทศ คือในที่ที่มีความเจริญรุ่งเรือง ในพระสัทธรรมด้วย ในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วยในโรงเรียนสถาบันที่เป็นสัมมาทิฏฐิด้วย ด้วยกัลยาณมิตร คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ ชักนำไปสู่คุณความดี คือการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย นับว่า เป็นนิมิตที่ดีเป็นมหากุศล เป็นสิริมงคล คือ เป็นแนวทางความประพฤติปฏิบัติเพื่อไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองสันติสุข ไม่เป็นไปในทางเสื่อมอันเป็นโทษเป็นทุกข์ แต่อย่างเดียว เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาจึง กล่าวว่าเธอทั้งหลาย ได้ เข้ามาสู่ สำนักปฏิบัติธรรมอย่างนี้ นับเป็นนิมิตที่ดีแก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้เข้าใจเหตุและผล ในเรื่องบาปบุญคุณโทษในเรื่องคุณความดี และ ความรู้ความสามารถที่จะประกอบการงานในอาชีพให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว เบื้องต้นนี้ อาตมาก็จะ ให้เธอทั้งหลายรับศีลซะก่อน เมื่อรับศีลแล้ว จึงจะตั้งใจ นำเธอทั้งหลาย เจริญภาวนาธรรม
ที่สาธุชนได้รับฟังจบไปนั้นก็เป็น ธรรมบรรยาย จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระภาวนาวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อพระมหาเสริมชัยชยมังคโล เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีในเรื่อง อะไรเป็นแก่นสารสาระ และที่พึ่ง ซึ่งได้บรรยายให้แก่คณะ ครูอาจารย์นักเรียน โรงเรียนบางแพวิทยาซึ่งเข้าไปศึกษาและอบรมธรรมปฏิบัติที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามได้รับฟังกัน สารธรรมในการบรรยายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้โยงถึงธรรมะต่างๆมีการโยงเอาปฏิรูปประเทศ และหลักธรรมอื่นๆนำมาสนับสนุน ในการที่จะ ปฏิบัติตนให้เข้าถึงแก่นสารสาระสำหรับชีวิต และยึดเหนี่ยวเอาคุณงามความดีหรือคุณธรรมเหล่านั้น ไว้เป็นที่พึ่งให้แก่ตนเอง เพราะอะไร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของเรานี้ ตัวเราเองไม่สามารถที่จะพึ่งสิ่งเหล่านั้น ได้อย่างถาวร พึ่งได้เพียงชั่วคราว อย่าว่าแต่อื่นไกลเลยแม้แต่ตัวของเราเองนี่ เรายังไม่สามารถที่จะพึ่งได้ตลอดไป พึ่งได้เพียงแค่ ชั่วกาลระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ในท้ายที่สุด ร่างกายของเรานี้ ก็ย่อมแตกดับไปตามกาลเวลา ตามกฎของพระไตรลักษณ์ซึ่งสังขารทั้งปวงไม่ว่าจะมีวิญญาณคลองหรือไม่มีวิญญาณคลอง ล้วนตกอยู่ในอำนาจของสามัญลักษณะหรือไตรลักษณ์ทั้งสามประการนี้คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความมิใช่ตัวตน สามประการนี้แหละ ร่างกายของเรานี้ที่ว่าเป็นตัวตนของเรานี้ก็ย่อมตกอยู่ในธรรมชาติสัจธรรมสามประการนี้ ฉะนั้น สิ่งอื่นใดที่เราจะหาเป็นที่พึ่งนั้นมีหรือไม่ ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสแสดงหลักธรรมที่เป็นที่พึ่งให้แก่เราท่านทั้งหลาย ไว้ศึกษาปฏิบัติและน้อมนำเข้ามาสู่ดวงจิตของตน เป็นการชำระ กิเลสในใจของเราให้เบาบางออกไป แล้วเพิ่มพูน บุญกุศลคุณความดี ชำระจิตใจของเราให้ผ่องใส เพื่อเข้าถึงที่พึ่งอันประเสริฐ คือมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง ที่เราปฏิบัติศีลธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็เป็นพื้นฐาน ในการชำระ ทางเพื่อที่จะเข้าถึงที่พึ่งอันประเสริฐ ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณได้กล่าวให้สาธุชนได้ทราบแล้ว ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นแก่นสารสาระ และที่พึ่งของเราอย่างแท้จริงแล้ว เราจึงไม่ควรประมาท ในการละ ความชั่ว ทางกายทางวาจาและใจ หมั่นเพิ่มพูน บุญกุศลคุณความดีทางกายทางวาจาและใจ และชำระจิตใจของเราให้ผ่องใส ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองที่จะทำให้จิตใจของเราขุ่นมัวเกลือกลั้วด้วยบาปอกุศล นี่เป็นหลักคำสอนรวบยอดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะพาตัวเรา ดำเนินไปสู่ที่พึ่งที่ถาวร คือพระนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง สำหรับวันนี้สารธรรมจากทางรายการธรรมะสู่สันติ ได้นำธรรมบรรยายมาฝากท่านผู้ฟังในเรื่องอะไรเป็นแก่นสารสาระและที่พึ่ง โดยคำบรรยายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณ เวลาของทางรายการได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก่อนจากกันอาตมาภาพขอนำพุทธศาสนสุภาษิตที่ปรากฏในพระสุตตันตปิฎกคาถาธรรมบทพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 หน้าที่ 50 ความว่า ปาปานังอการนังสุขัง แปลความว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบความสุข วันนี้รายการธรรมะสู่สันติขอลาท่านสาธุชนไปก่อนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของทางสถานีทุกท่านที่อำนวยความสะดวกให้แก่รายการธรรมะสู่สันติได้มีโอกาสมาพบกับสาธุชนเป็นประจำ และขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร